สวัสดีค่ะเพื่อนๆ How have you been? วันนี้แคทจังจะพาเพื่อนๆไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกับช่อแก้วและครอบครัวกันนะคะสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆจะได้เรียนรู้คำศัพท์ที่เกี่ยวกับชาวต่างชาติ โรงพยาบาล และอารมณ์ต่างๆนะคะ เพื่อนๆพร้อมที่จะเรียนรู้คำศัพท์หรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วก็ตามแคทจังมาเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ เจอกันอีกครั้งในพันคำศัพท์ชุดที่สี่ เป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับ ในชุดนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ที่ยากขึ้น แต่พี่ว่าก็คงจะไม่ยากสำหรับน้องๆ เพราะถึงตอนนี้คงเก่งภาษาอังกฤษกันหมดทุกคนแล้วนะครับ วันนี้คุณพ่อของช่อแก้วก็จะไปเมืองนอกด้วยนะครับ พี่ว่าเราไปเรียนรู้คำศัพท์กันต่อดีกว่านะครับ ไปกันเลย
เออนี่ช่อแก้วอาทิตย์หน้าเนี่ยพ่อจะไปเมืองนอกแล้วนะลูก
ว้า อย่างนี้คุณพ่อก็ไม่ได้อยู่เลี้ยงวันเกิดของคุณแม่นะสิคะ
อืมก็คงอย่างนั้นแหละลูกเอ้ยพ่อต้องไปทำงานนะมันจำเป็นมากด้วย
อืม อย่างนี้คุณพ่อก็ต้องได้เจอคนเยอะแยะ แถมต่างเชื้อชาติ แล้วพ่อจะพูดกับเขารู้เรื่องเหรอคะ
อืมมันต้องรู้เรื่องสิถ้าเรารู้จักภาษาอังกฤษเยอะๆเราก็จะพูดได้นะนะ
จริงเหรอคะ อืม ช่อแก้วอยากพูดได้มั่งจังเลยอ่ะ อืม พ่อคะ คนต่างชาติมีชาติไหนบ้างคะ ช่อแก้วอยากรู้
อืมได้สิลูกเดี๋ยวพ่อจะสอนให้ฟังนะ เริ่มที่ ชาวสวิตเซอร์แลนด์ เราเรียกว่า
Swiss S W I S S Swiss ชาวสวิตเซอร์แลนด์
ชาวเนเธอร์แลนด์เราเรียกว่า
Dutchman D U T C H M A N Dutchman ชาวเนเธอร์แลนด์
ชาวเยอรมัน เราเรียกว่า
German G E R M A N German ชาวเยอรมัน
ชาวอินเดีย เราเรียกว่า
Indian I N D I A N Indian ชาวอินเดีย
ชาวเอสกิโม เราเรียกว่า
Eskimo E S K I M O Eskimo ชาวเอสกิโม
ชาวรัสเซีย เราเรียกว่า
Russian R U S S I A N Russian ชาวรัสเซีย
ชาวฝรั่งเศส เราเรียกว่า
Frenchman F R E N C H M A N Frenchman ชาวฝรั่งเศส
ชาวอังกฤษเราเรียกว่า
Englishman E N G L I S H M A N Englishman ชาวอังกฤษ
ชาวสกอตเราเรียกว่า
Scot S C O T Scot ชาวสกอตแลนด์
ชาวไนจีเรียเราเรียกว่า
Nigerian N I G E R I A N Nigerian ชาวไนจีเรีย
ชาวไทยเราเรียกว่า
Thai T H A I Thai ชาวไทย
ชาวออสเตรเลียเราเรียกว่า
Austrian A U S T R I A N Austrian
ชาวออสเตรเลีย
ชาวเกาหลีเราเรียกว่า
Korean K O R E A N Korean ชาวเกาหลี
ชาวอิตาลีเราเรียกว่า
Italian I T A L I A N Italian ชาวอิตาลี
ชาวกรีกเราเรียกว่า
Greek G R E E K Greek ชาวกรีก
ชาวอเมริกาเราเรียกว่า
American A M E R I C A N American ชาวอเมริกา
ชาวอินเดียอเมริกันเราเรียกว่า
American Indian A M E R I C A N I N D I A N American Indian
ชาวอินเดียอเมริกัน
ผู้หญิงสเปนเราเรียกว่า
Spanish girl S P A N I S H G I R L Spanish girl ผู้หญิงสเปน
ชาวฟิลิปปินส์เราเรียกว่า
Filipino F I L I P I N O Filipino ชาวฟิลิปปินส์
ชาวเวียดนามเราเรียกว่า
Vietnamese V I E T N A M E S E Vietnamese ชาวเวียดนาม
ชาวมาเลเซียเราเรียกว่า
Malay M A L A Y Malay ชาวมาเลเซีย
ชาวฮาวายเราเรียกว่า
Hawaiian H A W A I I A N Hawaiian ชาวฮาวาย
ชาวปากีสถานเราเรียกว่า
Pakistani P A K I S T A N I Pakistani ชาวปากีสถาน
ชาวอินโดนีเซียเราเรียกว่า
Indonesian I N D O N E S I A N Indonesian ชาวอินโดนีเซีย
ชนเผ่าเมารีเราเรียกว่า
Maori M A O R I Maori ชนเผ่าเมารี
ชาวพม่าเราเรียกว่า
Burmese B U R M E S E Burmese ชาวพม่า
ชาวอัฟกานิสถานเราเรียกว่า
Afghan A F G H A N Afghan ชาวอัฟกานิสถาน
ชาวอาหรับเราเรียกว่า
Arab A R A B Arab ชาวอาหรับ
ชาวญี่ปุ่นเราเรียกว่า
Japanese J A P A N E S E Japanese ชาวญี่ปุ่น
ชาวจีนเราเรียกว่า
Chinese C H I N E S E Chinese ชาวจีน
ชาวเม็กซิกันเราเรียกว่า
Mexican M E X I C A N Mexican
ชาวเม็กซิกัน
โอ้ย โอ้ย
อ้าว เป็นอะไรไปนะลูกพิมพ์
พิมพ์ พิมพ์ปวดท้องมากเลยค่ะ
อืมงั้นพ่อว่าไปโรงพยาบาลเถอะ เดี๋ยวอาการจะหนักนะ
โอ้ย
ในระหว่างที่คุณพ่อพาหนูพิมพ์ไปที่โรงพยาบาล เรามาลองทบทวนคำศัพท์กันอีกครั้งนะครับ
Swiss Dutchman German Indian Eskimo Russian Frenchman Englishman Scot Nigerian Thai Austrian Korean Italian Greek American American Indian Spanish girl Filipino Vietnamese Malay Hawaiian Pakistani Indonesian Burmese Afghan Arab Japanese Chinese Mexican
เออนี่แม่ หมอว่ายังไงบ้างล่ะฮะ
ก็ท้องเสียนะกินอาหารไม่สะอาดมาจากที่โรงเรียนนะสิ
ต้องกินยาถุงใหญ่เลยอะจ้ะอืมที่จริงไม่ต้องมาก็ได้นะคะ หนูกลัวหมอจะตาย
ตอนนี้ไม่ต้องกลัวแล้วล่ะพี่พิมพ์ หายแล้ว
จ้ะ
น้องๆ รู้ไหมครับว่า ในโรงพยาบาลเนี่ยศัพท์ภาษาอังกฤษหลายคำเลย ที่เรายังไม่รู้ ถ้าอย่างนั้นพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย เอ็กซเรย์เราเรียกว่า
X-ray X R A Y X-ray X-ray
เฝือกเราเรียกว่า
Plaster cast P L A S T E R C A S T Plaster cast เฝือก
ชุดปฐมพยาบาล เราเรียกว่า
First aid kit F I R S T A I D K I T First aid kit ชุดปฐมพยาบาล
ประหลอดวัดไข้ เราเรียกว่า
Thermometer T H E R M O M E T E R Thermometer ประหลอดวัดไข้
ยาเม็ดเราเรียกว่า
Tablets T A B L E T S Tablets ยาเม็ด
ยาเราเรียกว่า
Medicine M E D I C I N E Medicine ยา
ยาแคปซูลเราเรียกว่า
Capsules C A P S U L E S Capsules ยาแคปซูล
พลาสเตอร์ปิดแผลเราเรียกว่า
Plaster P L A S T E R Plaster พลาสเตอร์ปิดแผล
สำลีเราเรียกว่า
Cotton wool C O T T O N W O O L Cotton wool สำลี
ผ้าพันแผลเราเรียกว่า
Bandage B A N D A G E Bandage ผ้าพันแผล
คนไข้เราเรียกว่า
Patient P A T I E N T Patient คนไข้
รถเข็นเราเรียกว่า
Wheelchair W H E E L C H A I R Wheelchair รถเข็น
การฉีดยาเราเรียกว่า
Injection I N J E C T I O N Injection การฉีดยา
แพทย์ผ่าตัดเราเรียกว่า
Surgeon S U R G E O N Surgeon แพทย์ผ่าตัด
หูฟังของหมอเราเรียกว่า
Stethoscope S T E T H O S C O P E Stethoscope หูฟังของหมอ
เตียงเข็นพยาบาลเราเรียกว่า
Stretcher S T R E T C H E R Stretcher เตียงเข็นพยาบาล
พิมพ์ แล้วตอนนี้ยังปวดท้องอีกไหมลูก
อ๋อโอเคแล้วค่ะแม่
ความรู้สึก เอ๊ะ ความรู้สึกของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะ มีความสุข เศร้า โกรธ ตกใจ แล้วอะไรอีกอะคะ แม่รู้ไหมคะ
มา แม่จะอธิบายให้ฟังนะ อิจฉา เราเรียกว่า
Jealous J E A L O U S Jealous อิจฉา
ภูมิใจ เราเรียกว่า
Proud P R O U D Proud ภูมิใจ
เห็นแก่ตัว เราเรียกว่า
Selfish S E L F I S H Selfish เห็นแก่ตัว
มีน้ำใจ เราเรียกว่า
Generous G E N E R O U S Generous มีน้ำใจ
มีความสุข เราเรียกว่า
Happy H A P P Y Happy มีความสุข
ตกใจ เราเรียกว่า
Frightened F R I G H T E N E D Frightened ตกใจ
เศร้า เราเรียกว่า
Sad S A D Sad
เศร้า โกรธ เราเรียกว่า
Angry A N G R Y Angry โกรธ
เอาละในเมื่อพิมพ์หายแล้วพ่อว่าเรากลับบ้านกันเถอะนะ
<laughs> ดีค่ะ
เรามาทวนคำศัพท์กันอีกครั้งนะครับ
Jealous Proud Selfish Generous Happy Frightened Sad Angry.
เป็นไงคะเพื่อนๆ ฝึกคำศัพท์ภาษาอังกฤษไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หน่อยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย